โอ้โหถ้าไม่ได้จริงนี่ผมแบบผมแค้นแทนเลยอะแค้นแขนแค้นแขนแขนเลยอะมาหน่อย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto วันนี้ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้นแอป UgPhone เป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันถึงแม้ว่าจะปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้วปิดหน้าจอโทรศัพท์ไปแล้วตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ได้ สำหรับใครที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้หรือว่ากลัวแบตเสื่อมแอป UgPhone ตอบโจทย์มากๆราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งแพ็กเกจนี้จะราคาแพงกว่าแพ็กเกจปกติหนึ่งเท่าแต่สเปคที่เขาให้มาสูงถึงสามเท่ากันเลยแพ็ค เอ็ม วี ไอ พี แพงกว่านิดหน่อยแต่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าแน่นอน ใครที่สนใจดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เลยก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center เลยร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่าหกปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสวัสดีคนทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เนี่ยเรามาอยู่กับ ไอ ดี น้องทางบ้านกันอีกแล้วหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้เราเปิดกาชาให้ ไอ ดี น้องเขาไปเนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้โหไม่อยากจะพูดเลยน้องเขาก็เลยส่ง ไอ ดี มาให้เปิดอีกหนึ่ง ไอ ดี นั่นเองและบอกได้เลยว่า ไอ ดี นี้เป็นเลเวลป้ายแดงเวลน้อยมากๆแต่ว่า ruby ของเขากับตัวกาชาของเขาเนี่ยมีเยอะมากๆจริงๆคือ ruby ของเขาตอนนี้เนี่ยมีอยู่ สองพันสองร้อย ruby และอีกหนึ่งร้อยหกสิบแปดตั๋วโอ้โหคือเยอะมากๆเขาบอกว่าให้เปิดตู้กาชาธาตุมืดให้หน่อยเพราะว่าตู้นี้เนี่ยเป็นตู้ที่คุ้มที่สุดแล้วมีทั้งตำแหน่ง Ranger ตัวชนใกล้และก็ Ranger ตัว damage ที่โกงที่สุดในเกมคือผมบอกได้เลยว่าใครที่ไม่เปิดเนี่ยพลาดมากๆและน้องเขาเนี่ยตั้งใจเก็บสะสมตั๋วเพื่อให้ผมเปิดโดยเฉพาะเลยเดี๋ยวเรามาเปิดกาชาให้กับน้องเขากันเลยว่าเราจะเปิดได้เจ้าตัวของบอสคนนอกกฎหมายกับเจ้าตัวของแซลลี่นาฬิกาปู่หรือเปล่าเรามาลุ้นกันที่ห้าตั๋วแรกกันเลยแล้วกันมา ถ้าเราเปิดได้เรนเจอร์สองตัวนี้เร็วเนี่ยเราจะไปเปิดตู้กาชาแสงกันต่อเพราะว่าตู้แสงเนี่ยยังไงก็คุ้มอยู่แล้วแหละมาขอคมๆมาหน่อยโอ้โหได้เป็นบาวเลือดร้อนเรามาดูกันเลยว่าหนึ่งร้อยหกสิบใบเนี่ยเราจะใช้หมดหรือเปล่าหรือว่ามันจะได้ก่อนหน้านี้โอ้โหหรือมันจะออกก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันมาหน่อยโอ้โห ถือว่าประเดิมตู้กาชาไปก่อนละกันตอนนี้ยังไม่ออกหรอกโอ้โหคือชื่อมันจะเหมือนอะไรขนาดนั้นโอ้โหยังไม่มาเลยจังหวะนี้เนี่ยมันต้องมาแล้วไหมโอ้โหยังไม่มาสำหรับใครที่เปิดได้อะไรเนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ขิงกันได้ด้านล่างคลิปนี้ละกันซึ่งผมบอกได้เลยว่าน่าจะมีคนเปิดค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าตอนที่ผมเข้าเซิร์ฟมาตอนแรกๆเลยเนี่ยคือมันหน่วงมากๆน่าจะมีคนเปิดเยอะโอ้โห ผมยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยแดนคือแจกใบเหลืองผมแล้วอะตอนนี้อะโอ้โหตอนนี้เซิร์ฟอาจจะหน่วงๆนิดนึงเพราะว่ามีคนแย่งกันเปิดเยอะและบอกได้เลยว่าคนที่เปิดได้เนี่ยมีจำนวนแบบหยิบมือนิดๆเองคือโอกาสมันออกคือน้อยจริงๆแหละรอบนี้อ่ะโอ้โหเราเปิดไปกี่ใบแล้วเนี่ยประมาณ สามสิบสี่สิบ ใบแล้วยังไม่ออกเลยมาหน่อยได้ไหมมาหน่อยโอ้โหมาร์ชเมโล่มาอีกแล้ว มา ขอหน่อยขอภาพเดจาวูซ้ำๆอ่ะกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมโอ้โหเดจาวูอะไรล่ะนี่องค์เมียวจิเฮ้ยมันไม่ใช่ตัวที่ผมต้องการหรือเปล่า มาหน่อย ร้อยสิบใบโอ้โหได้อีกแล้วบาวพนีจรตอนนี้เหลือประมาณร้อยกว่าใบไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าครูฝึกทหารผมว่าต้องออกไปรีตู้แป๊บหนึ่งแล้วแหละคือเฮ้ยตู้นี้ก็น่าสนใจเหมือนกันมีทั้งอำเภอแล้วก็โคนี่โอ้โหผมก็ลังเลอยู่เหมือนกันว่าจะเปิดตามล่าตัวในเดือนนี้หรือว่าเจ้าตัวของบอสคนนอกกฎหมายดีคือมันดีทั้งคู่เลยแหละแต่ว่ายังไงก็ต้องบอสคนนอกกฎหมายสิมาหน่อยโอ้โหเจ้าสาวคีย์บอร์ด มา ขอคมคมโอ้โหคีย์บอร์ดล่างแปดดาวตะกี้ให้เจ็ดดาวรอบนี้ให้แปดดาวมา อะไรเนี่ยถ้ารอบหน้าผมเปิดได้ล่าง ultra คือผมพอเลยตู้นี้อ่ะมา มาหน่อยโอ้โหไซมอนนักบูเองจะมาอีกไม่ได้นะผมไม่ต้องการแล้วโอ้โหโรบินฮูดหรือว่าน้องเขาเนี่ยจะต้องเกลือคือรอบก่อนหน้านี้เนี่ย เราได้สร้างรอยยิ้มให้กับน้องเขาแต่รอบนี้เราจะมาพากรอยยิ้มไม่ได้ จะไม่ได้นะโอ้โหน่าจะเป็นคลิปพากรอยยิ้มของไอดีน้องทางบ้านแหละคลิปนี้อะมาหน่อยโอ้โหเจมแวมไพร์ต้องสาบเฮ้ยตอนนี้เราเหลือตั๋วกาชาไม่เยอะแล้วโอ้โหถ้าไม่ได้เนี่ยผมแอบเคืองเหมือนกันแหละคือร้อยกว่าใบเลยอะโอ้โหอลิสหัวแดง ไม่ได้นะผมเคืองจริงๆแหละมาหน่อยโอ้โหแชมเปญเฮ้ย หรือว่ามันจะไม่ได้โอ้โหโรบินฮูดอีกแล้วห้าสิบใบสุดท้ายไอดีน้องทางบ้านจะเกิดหรือเปล่าโอ้โหผมว่า มันไม่ใช่แล้วแหละเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วแหละทำไมเนี่ยทำไมมันไม่ออกเลยเฮ้ยมันมันแปลกหรือเปล่าเนี่ยมา นาฬิกาปู่ก็ได้มาหน่อยสักตัวหนึ่งอ่ะโอ้โหตู้เพิ่มโอกาสธาตุมืดสองตัวแต่ดันได้ธาตุแบบอะไรเนี่ยโอ้โหธาตุเกลือทั้งนั้นเลยสามสิบใบสุดท้ายโอ้โหสามสิบใบสุดท้ายเปิดได้หกครั้งถ้าหกครั้งนี้เนี่ยไม่ออกเลยสักตัวเนี่ยผมว่าเจ๊งแน่นอนอะรอบนี้โอ้โหอะไรเนี่ย สปีดสเก็ตระยะสั้นมูลผมนึกว่าเรนเจอร์ตัวนี้เป็นธาตุแสงซะอีกแต่ดันเป็นธาตุน้ำโอ้โหอะไรเนี่ย เฮ้ย ห้าครั้งสุดท้ายโอ้โหห้าครั้งสุดท้ายเอาตรงๆเลยผมบอกเลยว่าโอกาสในโอกาสในที่เราจะได้เรนเจอร์ตัวดีๆเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลยตอนนี้มาหน่อยโอ้โหโรบินฮูดตัวที่เท่าไหร่นะเนี่ยคือผมเปิดได้เรนเจอร์ตัวนี้เนี่ยไม่ต่ำกว่าสี่ตัวแล้วแหละมาหน่อยโอ้โหนี่ไงเป็นไงล่ะนักรบผู้กล้า สองครั้งสุดท้ายเฮ้ยจะไม่ได้จริงโอ้โหถ้าไม่ได้จริงนี่ผมแบบผมแค้นแทนเลยอะแค้นแขนแค้นแขนแขนเลยอะมาหน่อยโอ้โห ปิดท้ายด้วยกบ เรียบร้อยเลย ไอ ดี นี้ก็อย่างว่าเนาะคือมัน มันแล้วแต่ช่วงจริงๆอะแต่ว่ารอบนี้ของเราคือหนึ่งร้อยหกสิบใบไม่ออกเลย เฮ้ยมันจะเกินไปหรือเปล่า จี เอ็ม โอ้โห ถือว่าเป็นคลิปภาครอยยิ้ม ไอ ดี น้องเขาแล้วแหละคือ ไอ ดี น้องเขาเนี่ยแทบไม่มีตัวเล่นอยู่แล้วและดันเปิดไม่ได้ด้วยโอ้โห ไอ ดี จบกันเลยทีเดียวโอ้โหได้แต่เรนเจอร์ตัวเกลือ คือโอ้โหไม่อยากจะพูดเลยจริงๆอ่ะประมาณนี้ละกันก็ถือว่าเราเปิดกาชาไปแล้วแต่ว่าผลประกอบการของคลิปนี้เนี่ยคือเกลือครับเจ๊งเลยใช้คำว่าเจ๊งได้คุ้มค่ามากๆอ่ะเจ๊งแบบไม่รู้จะเจ๊งแบบไหนแล้วอ่ะตอนนี้โอ้โหแสงมืดไม่ออกแม้แต่ตัวเดียวเงาของนาฬิกาปู่ก็ไม่ออกโอ้โหได้โรบินฮูดมาสามตัว อะไรเนี่ยอะไรมันจะเกลือขนาดนี้โอ้โหใช้คำว่าเกลือได้คุ้มค่ามากๆอ่ะสำหรับคลิปนี้ ก็ประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่ยังตามล่าเรนเจอร์อยู่เนี่ยหรือว่าใครที่งบหมดอยากจะเติมแพ็กเกจหรือว่าเติมแพ็กเกจเสริมอื่นเนี่ยก็สามารถไปเติมก็ได้ที่ร้านจีน่าพันค้า Top Up Center ได้เลย rate ราคาเนี่ยถือว่าย่อมเยามากๆแล้วก็ประหยัดที่สุดแล้วแหละและที่สำคัญเลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่าเจ็ดปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่อยากจะได้แพ็กเกจไหนเป็นกรณีพิเศษก็อย่าลืมแคปรูปเข้าไปสอบถามกันได้ที่ร้านจีน่าพันค้า Top Up Center ได้เลยหรือใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone หรือแอป แอล ดี Cloud อยากจะได้แพ็กเกจรายวันหรือว่าแพ็กเกจรายเดือนในราคาสุดคุ้มผมก็แนะนำว่าไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ก็จริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปและก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้กันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ